สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับ
เจ๊ค่
สวัสดีครับเจ้
เข้าสู่ช่องนวลพารวย
สวัสดีเบิ้งเรารวยหาเก้าแล้วก็สอพระโชคค่ะ
มื้อนี้นวลพารวยก็มาที่บ้านเจ้เต้นรถค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ มื้อนี้ก็มาตามเจคือเก่าค่ะมื้อเลขออกนะ
มาถามเลาเบิ่งว่าเลาฝันเพิ่มบ่
สวัสดี
คะ
เมื่อคืนนี้มีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
เอฟซีทุกๆท่านเด้อค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
กะ
หรือว่าเลขเลาอยู่แล้ว
ฝันอยู่เมื่อคืนนี่
มาไปฟังเจ้
ฝันดี
น่า
เต้นรถ
ฝันใหม่
ยิ้ม
นาน
อยู่
พร้อม
เลยนะคะ
นานนาน
กัน
แต่
ฝันไหม
ค่ะ
ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นสิออกหรือบ่ออกเจ้บอกบ่ได้บ่รู้เด้อาจจะฝันเสียเงิน
ครับ
หรือจะฝันได้เงินนั่นก็บ่มีไผรู้แม่นบ่
<laughs>
แม่นค่ะ
ครับ
อย่าพากันเน้นหลายเด้อทุ่มหลายเด้อเจ้บอกไว้ก่อน แล้วก็บ่สนับสนุนให้คนเล่นหวยเล่นใต้ดินให้ซื้อลอตเตอรี่ แต่ว่าเดี๋ยวสิว่าเจ้งมงายเนาะ
ค่ะ
ก็คือฝันก็คือเฮาอยู่นำกันมาก็สิบเอ็ดงวดเนาะ
สิบเอ็ด
ครับ
เจ้ก็บอกมาตลอดมันก็บ่ทันได้
งวด
มันก็ถูกตลอด
หลุดหางวดนี้มันหลุดก็บอกก็บ่ก็บ่รู้ว่ามันจะหลุดบ่หลุด
งวดนี้เป็นงวดที่
เจ้บ่รู้สิบ
สิบ
สิบ
สอง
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 จ้า
คล้องแชมป์มาถึงสิบเอ็ดงวดงวดนี้เป็น
แชมป์สิบเอ็ดสมัยครับ
เอองวดสิบสองแล้วค่ะ
จะหลุดหรือบ่หลุดแม่นบ่
ค่ะ
อืม
บัดนี้ วันที่สิบแปดเจ้สิทำพิธีเบิกทรัพย์สิมีนางรำมารำ
อืม
อืม
พญานาคก็มา
ค่ะ
เจ้สิจัดงานใหญ่อยู่เอฟไอช่อง YouTube ช่องใดอยากมาก็มาได้
วันที่
ค่ะ
มาถ่ายทำไลฟ์สด
สิบแปด
สิบแปด
ได้หมด พ่อปู่เพิ่นบอกว่าเจ๊อย่าขี้เหนียวนะไม่เคยขี้เหนียวค่ะให้คนมาดูเยอะๆแล้วก็อ่าให้คนมาเอาบุญกับเราระหว่างสี่พ่อปู่
อืม
ค่ะ
อนันตนาคราชนะเพิ่นจะมา
อืม
โอ
เฮ็ดทำพิธีให้เจ้เบิก
้ครับ
อ๋อ
ทรัพย์
ค่ะ
วันที่สิบแปดมื้ออื่นสิได้เตรียมงานแล้ว
วันที่สิบแปด
เตรียมงานแล้วมื้ออื่นสิบเจ็ดอืมมื้อนี้สิบหก
เอามือสิบเจ็ดแล้วเนาะเอาไก่เรามันสิบแปดมันสิบหก
โอ้
แต่ถ้า
แล้วไหม
เมื่อนี้ก็รวยแล้วเนาะ
มื้อนี้ ถ้ามื้อเลขเฮาเข้าก็สิดีคันเลขบ่เข้าก็จัดคือเก่า
คือเก่าค่ะ
เข้าไม่เข้าก็ทำ
เลขเฮาบ่เข้าก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
เข้าว่าเขาก็เฮ็ดพิธี
เข้าบ่เข้าเฮาก็เดินหน้าต่อไปมันก็มีหลุดมันหลายงวดแล้ว
ครับ
แมนแมนค่ะ
ครับ
มันสิบเอ็ดงวดงวดสิบสองคันสิเข้าอีกก็สิเป็นไปได้บ่
เป็นไปได้ครับ
หรืออาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้แม่นบ่ล่ะ
มีสองอย่างแล้วค่ะค่ะ
จ้า ก็เลขธูปกับหกสามแปดนะอย่าทิ่มแล้วก็หนึ่งหกเจ็ด ห้ามทิ่มแต่ฝันใหม่เมื่อคืนนี่ฝันว่า
อืม
มียายยายเฮียนเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นเฒ่าแล้วล่ะผู้เฒ่า
ค่ะ ค่ะ
หัวเรางอกแล้วแล้วพายกระตาน้อยมาหอยศอกเจ้เพิ่นค่าเฮ็ดอิหยังวุ่นวายโอ้ยมื้อนี้เลขออกวันที่สิบเจ็ดว่าซั่นยายยายเลขออกไปจ้าออกแล้วว่าซั่นออกตัวใดล่ะ สิบสี่ว่าซั่นแล้วข้างล่างล่ะข้างล่างก็สิบสี่บนก็สิบสี่ข้างล่างก็สิบสี่ว่าซั่น
อืม อืมเดียว บนกับสิบสี่บนกับสิบสี่ล่างกับสิบสี่
บนก็สิบสี่ล่างก็สิบสี่เอา
ค่ะ
คันซั่นเลขหนูบอกไป เอฟ ซี ไปบ่ออกตัวซั่นบ่ถูกตัวซั่นว่าซั่นเออว่าซั่นส่วนสิบสี่ล่างสิบสี่ว่าซั่น
อืม
เอ้า
เอาบนสิบสี่ล่างสิบสี่
เออบนก็สิบสี่ล่างก็สิบสี่ออกตัวเดียวกันว่าซั่น
โอ้ ย
อืม
แล้วว่า โอ๊ยอะไรมากัดขา
<laughs> น้องแมวน้องแมว
แมว แมวกัดขาเจ้ นี่
อ๋อ นี่เด้อค่ะ สิบสี่ตัวแดงเพอเวอร์เลยค่ะท่านผู้ชม
สิบสี่ตัวแดงๆยกขึ้นอีกนิดเจเออโอเคครับสิบสี่ตัวแดงจึงขึงเลยครับ
แดงจึงขึงแดงใจวายเลยค่ะ
อืมนั่นแหละเจเอาไว้นานๆครับ สักพักหนึ่งครับ
ก็สิเปิดหน้านี่ให้เบิ่งน้ำเจ็ดบ่ต้องเอาหลายมาก
ครับ
นี่นี่นานี่ แดงเพอเวอร์เลยค่ะตรงนี้หนึ่ง
อืม อันนี้แดงจริงขึงนะครับสามหกสามแปด
หนึ่งสี่ แดงจึงคึงเลยค่ะ สามหกสามแปดหนึ่งหกเจ็ดแล้วก็สิบสี่วงกลมสิบสี่ค่ะ
กลับพร้อมเนี่ยล่ะบนล่าง
สิบสี่เน้นเน้นสิบสี่เน้นเน้นครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งบนล่างบนบวกล่างบ่แม่นว่าโอ้ยซื้อบ่ได้กลับซื้อบ่บนซื้อบ่ล่าง
อืม
คันอยากถูกก็ต้องหนึ่งสี่สี่หนึ่งบนล่าง
ค่ะ
ครับ
ซื้อมันเป็นซื้อเลขเลขสามตัวก็ตัดเอา
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกแปดสามแปด
ที่จริง
อืม
ตัดเอา
ซุมนี้ เลขสามตัวนี่เจตัดไว้ให้แล้วเนาะแต่ก่อนครับ
ตัดไว้ให้แล้วนี่เด้นี่
อ๋ออยู่นานี่ค่ะ
ครับ โอ้มันอยู่หนานี่ครับ ครับหนาที่หลายๆตัวนี่แหละครับอืม
คันสิตัดให้ว่าโอ้คือบอกหลาย
อืม
อืมอืมครับ
ตัวแท้เจ๊บอกหลายได้เปรียบบอกตัวเดียวมันบ่ถือก็มาด่าเจ๊เจ๊บอกหลายๆโลด
ค่ะ
ครับ
เอ้ยแต่ว่าเราถึงมาสิบสี่นี่มันมันตรงกับอันนี้นะคะ
บอกหลายๆโลด
รถที่ขายวันที่ห้านี่ไหมเนาะมีในว่องหัน
อืมแม่น
บ้านเลขที่เด้นี่
แมน
เออตัดเฮาตัดเอาได้ในหัน
ค่ะ แมนค่ะ
อย่าลืมนะเออก็ตัดเอาแล้วแต่ผู้เห็นผู้มีบุญก็สิมีแววตาดีก็สิเห็นก็สิได้เท่านั้นล่ะ
สามสี่เก้าหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวแดงจึ่งขึงนี่สำคัญมากครับพี่น้องเด้อตัวไหนแดงๆหันจำเอาไว้ครับ ถูกกระแพงให้แดงไว้ก่อนนะครับเด้อ
คือ คืองวดศูนย์สามนั่นโปะเลยเนาะศูนย์สามน่ะศูนย์สามสามศูนย์แมนนั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็สิบสี่เนี่ยก็สิบสี่จักสิโปบ่โปน่ะฟันได้ตัวเดียวสิบสี่
สิบสี่นี่น่าสิโป๊ะแล้วเด้อบาทนี่น่าสิโป๊ะแล้ว
ฟันได้สิบสี่คือหวดศูนย์สามฟันนี่ก็ฟันได้มื้อคืนสิบสี่ตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่น
นั่นแล้ว
เพิ่นบอกว่างใดก็เจ๊ย้ำให้ฟังดูความฝันเอาไหมดู
ค่ะ
เราบอกว่าบนก็สิบสี่ออกสิบสี่ล่างก็ออกสิบสี่เพิ่นว่าจั่งซี้จักสิแม่นบ่แม่นเพิ่นอาจจะมาตั๋วเจ้ก็ได้หรือว่าอาจจะมาให้ออกอีหลีก็ได้ก็บ่จัก
อืม ตัวเดียวเลยเนาะ
เจ๊
อืม
ค่ะ
ฝันว่า
เจ้บอกบ่ได้
ยายมาบอกติ
จ้ะ
ยายบอกว่าเลขที่ที่ให้ไปมันบ่ถูกดอกว่าซั่นบอกหรือว่าจั่งใดครับ
บ่หนูเอาคันซั่นเลขที่หนูเขียนให้ เอฟ ซี หลายๆมันก็บ่ออกตัวซั่นแล้วว่าว่าซั่น
โอ้เรางึกข้อ
ว่าบ่ได้บอกแล้วว่า
เราบ่ได้บอกว่าบ่ถูกแต่ว่าเรางึกข้อ
สิบสี่ บนสิบสี่ล่างสิบสี่แล้วว่า
โอ้
<laughs> มันสิแม่นบ่ล่ะมันสิตั๋วเอฟซีเสียเงิน
มันออกทั้งล่างทั้งบนคือสิจับใช่ปะ
โอ้ ออกล่างทั้งบนกับคัก
อืมเอ้า
อืม
สมมติว่าเจ้ให้หลายตัวแม่นบ่
ค่ะ
หาอยู่นี่มันออกบนออกล่างเจ้ก็มีเฮกันเจ้ให้ตัวเดียวมันบ่ถูกเจ้ก็บ่มีเฮแล้วเจ้ต้องให้หลายๆไว้ก่อนได้เปรียบ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
หลายตัวหลายตัวเลือกครับหลายตัวเลือก
ได้เปรียบ หลายตัวจังใดออกมาจากนี่ออกมาจากนี่มันบ่
ครับที่จริง
แม่งพ่อเขาเครื่องคุณบ่
หลายเด้ พุ่นพุ่นพุ่นเคียงหนึ่ง
ค่ะเขาไปเครื่องนี้อันนี้แล้วโอ้
จะได้ซื้อเบอร์ใหม่อีหลีอ่ะจังบ่มีคนหูเนาะ
เบอร์ที่ท้ายถ้ำนี่ห้ามให้ใครรู้
มันมา
ห้ามให้เขาเจ้าห้ามเขียนให้เขาเขาโตเข้ามันจะตัด
หาเที่ยวตัดต่ออยู่นี่แต่ก็
อืม
อ่า
ถ้าถ้าเบอร์ที่เราถ่ายทำอย่าให้ เอฟ ซี รู้ต้องเอาเบอร์อื่น
ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยบางที่ก็จังซี่ล่ะครับการถ่ายทำก็มีการสวนเสเฮฮาไปเรื่อยๆครับบางครั้งก็โทรศัพท์เข้ามาครับ
อืมอืม นี่แหละ ก็ วันที่สิบแปดเจซีอา ทำพิธีเบิกทรัพย์
ค่ะ
แต่ว่าข้างวดนี้เข้ากะ เอฟ ซี ท่านใดมีความประสงค์ที่ ซื้อไก่ตีให้ไอ้ไข่คู่หนึ่งก็ซื้อส่งไปรษณีย์ไม่เจโรดเด้อแล้วก็ตายายต้องมีช้างม้าวัวควายเด้
ค่ะ
บอกเพิ่นแล้วช้างม้าวัวควายไอ้ไข่ต้องได้ไก่ตีคู่หนึ่งนี่คันเลขเจเข้างวด
ค่ะงวดนี้เนาะค่ะ
บอกเพิ่นแล้วผู้ใดสิซื้อส่งมาให้เจก็ซื้อมาโลด
ค่ะ
คันได้โชคนะเจบ่ได้ว่า
ส่งไปรษณีย์มาโลดเนาะ
อันอันคันมันถือคันมันออกจังไดก็ผู้ใดอยากทำบุญน้ำเจก็ทำได้แต่ว่าผู้ใดบ่อยากเฮ็ดก็บ่ต้องโอนมาเจบ่เอาดอกแล้วแต่สิให้บ่ให้บ่ได้บังคับบ่ได้ว่าเอาบ่ได้โลภบ่ได้หยังพอเงินได้มาเจก็เอาไปบูรณะศาสนาเฮาเจก็เฮ็ดของเจนำเจก็ซื้อกินนำพอตรงๆเลยเด้
ค่ะ
ซื้อกินน้ำทำบุญทำทานไปน้ำผู้ใดบ่อยากให้บ่ต้องให้บ่ได้ซีเรียสผู้ใดเต็มใจให้เซิ้นโอนมาผู้ใดบ่เต็มใจให้เจก็ไม่รับ
ครับ
อืมเจบ่ได้หวังรวยแล้วก็บ่ได้หวังว่าเอออยากมีอยากรวยเจบ่เคยคิดคนเราน่ะเกิดมาทำวันนี้ให้ดีที่สุดตายทุกคนเจก็บ่อยู่คำฟ้า <coughs> แต่ว่าบ่ทันได้ตายนี่เจสิเฮ็ดให้ดีที่สุดตายแน่นอนเจจักตายมื้อใดบ่รู้แต่ว่าทรัพย์สมบัตินี่เจบ่เคยคิดว่าอยากรวยอยากรวยบ่มีในสมองผู้ใดคิดคำว่ารวยผู้นั้นโง่
ค่ะ
จ้านั่นแหละ บ่มี ก็สร้าง
เบิ่งต้องดูเด้อข้าวพารวยเด้อ จอจุดพารวย
เห็น
บัดนี้เฮาก็เท่าความฝันอีกตัวเจบัด
จ้าเอา
เท้าความฝันว่า เริ่มต้นเพิ่น เจฝันว่าจังไดเนาะครับย้ำให้อีกนะครับ
ยายพายกะตาหน่อยหอยศอกมาเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เฮียนนั่นเฮียนเราอยู่หั่น
โอ้อยู่ข้างนี่ครับ
เรายังมีชีวิตอยู่
เออเฮียนฝันเห็นเราเราเป็นคนเราบ่ได้ตายที่บ้าน
เรายังเป็นคน
ยายเฮาดิมันยายเป็นผีดิยายเป็นคน
อ๋อ
แล้วกายทางมาเลยถามแล้วว่าเลขออกไปเลขออกตัวใด
อืม
แล้วเลยว่าบนสิบสี่ล่างกับสิบสี่ออกแล้วฟังมาแล้วฟังจากวิทยุน่ะ
เดชแล้วว่า
อืม
ค่ะ
นั่นแหละ ก็เลยบ่นี่
ออกแล้วอยู่ในวิทยุติ
เขาเว้าแล้วออกแล้วฉันค่ายากหยังอยู่เลยบ่ได้เบิ่งข่าวนะว่าเขาออกเลขตัวใด
อืมก็เลยถาม
เลยว่าไก่มาแล้วออกสิบสี่บนสิบสี่ล่างกับสิบสี่จักสิแม่นบ่แม่นหรือเจสิคิดมากหรือแต่ว่าพอเจฝันได้สิบสี่แต่หมู่บ้านนี้แล้วมาบอกเจคำคำแล้วฝันแม่นปีนึงแล้วสิฝันเที่ยนึงแล้วว่าน้อยๆแล้วเมาน้ำแข็ง
ค่ะ
พ่อฝันได้สิบสี่เลขสิออกสิบสี่บ่หือว่าซั่น
อืม
บอกเจแต่หมู่บ้านนี่ดิเลขสิบสี่อีหลีบ่พ่ออีหลีพ่อแม่นเจ้าหน้าเพิ่นมาบอกพ่อฝันได้สิบสี่หรือจังเพิ่นสิดลใจให้พ่อมาบอกสันกลางคืนบ่คักมาเข้าฝันอีกคือใดบุ
ค่ะ มาย้ำอีกเทื่อนึงก็เป็น
เจก็บ่ได้คิดน้ำเลขตัวนี้
บ่ได้คิดเลยพ่อบอกแล้วฉันก็เสยเลยเพราะว่าฉันได้เลข
เสยกับผ่านไปเนาะ
อืมว่านแล้วบอกแล้วสิไปหน้าแล้วมาบอก
ค่ะ
น้อยๆพ่อฝันได้เลขสิบสี่ดิหรือสิซื้อนอแต่ว่าต้องซื้อเงินผู้เฒ่าสิเบิดบ่ต้องซื้อหนูสิเอาให้ดอกเงินพ่อบ่ต้องซื้อก็ได้ว่าจังซี่
อืม ส่วนคุณย่าเราฝันบ่คะเจ๊
ยายแล้วฝันแต่ตองวดแล้วฝันได้หนึ่งตัวเดียว
โอ้เอ้า
มันก็
เข้ากันพอดีเกิน
ใส่ ว่าซั่น
ฝันได้หนึ่งตัวเดียว
จ้า
ค่ะ โอ้ส่วนเอ่อคุณยายนี่เราก็แม่นคือกันเด้
โอ้ย
จ้า
โอ้ยยายแม่นคักเด้อยายก็ได้
แล้ว
โป่งปังแล้วเด้เรา
อืม
<laughs> เราฝันโป่งปังกันเด้แม่ยาย
เอาหนึ่งใส่เอาหยังใส่ได้หนึ่งตัวเดียวเอาหยังใส่ว่าซั่น
แล้วว่าจังซั่นต่องวดแม่นบ่คะเจ๊
อือแล้วฝันโดนแล้ว
เราเราฝันโดน
กูได้หนึ่งตัวเดียวกูสิเอาหยังใส่ว่าซั่นแล้วว่า <laughs> จักสิว่าจังใดติ
ค่ะ
อย่าลืมสีแดงๆเด้อพี่น้องเด้อหนึ่ง
ละออกบ่ออกก็บ่ซีเรียสเฮาเลขเก
ค่ะ
สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่
สิเข้าบ่เข้า ก็บ่ได้คิดหยังหลายเพราะว่ามันสิบเอ็ดงวดแล้วงวดสิบสองจักสิเข้าบ่เข้าก็เจ้ก็บ่รู้แต่ว่า
แม่น ค่ะ ครองแชมป์มาโดยตลอดเนาะ
ภาวนาให้เข้า เอฟ ซี จะได้มีเงิน
ค่ะ
เพราะเงินอยู่ในกระป๋องเอามาอยู่เกะเกะทั้งใต้เหรียญเอามาให้ค่าน้ำแข็ง
เขาบ่เขาเมื่อวันที่สิบแปดนี่ก็มีงานคือเก่าเนาะค่ะเจ๊เนาะ
สามสิบห้าบาท จ้าจ้ามีงานคือเก่าเพราะว่าก็ต้องเดินหน้าล่ะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะคันเฮามีบุญก็สิได้อยู่ละมั้งสิได้อยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
ต้องเดินหน้าต่อไปสิเจ
อืม
ว่าสมหนูมาทายตอนหนูโทรศัพท์เครื่องนั้นตายเลยไหม
บ่
ได้ได้ทายใหม่
โอ้
นี่เด้อค่ะเด้อเด็กเลขทั้งเบิดของเจมื้อนี้ที่เราเน้นให้นะคะแต่ว่าเลขสิบสี่นี่เจเราฝันค่ะมื้อนี้ล่ะมื้อฝันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมเลขสิบสี่ซึ่งตรงกันกับของคุณพ่อของเจพอดีเด้อแล้วมาบอก
ได้ไหมก็ได้ดอก เห็นบ่เหรียญในกระป๋องมา
แปดโมงสี่สิบค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือที่พ่อแค่นี้แหละครับก็ขอบคุณเจหลายๆนะครับเด้อขอบคุณ
ถ่ายเป็นรูปหน้าปกค่ะ
ขอบคุณเจหลายๆครับสำหรับมื้อนี้สำหรับแนวทางครับ
ท่านใดที่เป็น
ขอบคุณเจครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคือเสียงของเจ้เต้นรถเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้สิบสี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ฝันได้สิบสี่เทิงบนเทิงล่างคันออกก็ดีคันบ่ออกก็อย่าด่าเจ้เพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้เพิ่นก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดเนาะแต่ว่าเพิ่นฝันได้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคโชคหมานหมานนำเจ้เพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนร่ำรวยในงวดที่สิบสองของเจนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลัง